ครับ ลองสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สอนอแหม่มมายังยกมือ สอนอสร้อยมายังยกมือ ครับท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับสมัยลาเกี้ยงปีนี้ เป็นที่เรื่องน่ายินดี นะครับ
เราพยายามจะสื่อให้คน
สมรังสี และปีนี้ก็เป็นที่พัฒนานิคม
หนีจากอบายมุขในการดื่มเหล้าดื่มสุราการเล่น
ซึ่งจะกำหนดการจัดงานเฉลิมฉลองกันเร็วๆนี้นะครับ
หวยพนันเบอร์หรืออะไรต่างๆที่ไม่ดีนะคะหรืองดเหล้าเข้าพรรษา
รางวัลโรงเรียนรางวัลพระราชทาน
เราก็จะให้สื่อให้ว่าให้ทำดีทำดีแล้วก็จะมีได้ขึ้นสวรรค์นะคะ
ท่านกำนัน สนั่น พิศวงนะครับพรน้อยเชิญครับ
ขึ้นสวรรค์ก็คือมีหงส์เปรียบเสมือนคนดีแล้วได้ขึ้นสวรรค์สูงสวรรค์ต่างๆนะคะจากเดี๋ยวเชิญเชิญกรรมการด้านนี้เลยค่ะจากนี้ก็สื่อว่าหมายถึงว่าคนเรานะคะ
กำนันรัตนามารอนานแล้ว
ซึ่ง ท่านไม่ได้ทำความดีเลยนะคะมีอบายมุขต่างๆแล้วก็มีผีผีจากการตายมีการเล่นการพนันต่างๆเล่นไพ่
เป็น ผู้ที่เป็นปฏิคมต้อนรับ นะเสิร์ฟกาแฟขนมครก น้ำฟรีหลวงพ่อเป็นเจ้าภาพขนมครกฟรีหลวงพ่อเป็นเจ้าภาพ
เล่นน้ำเต้าปูปลานะคะสภาพสังคมทุกวันนี้ยังมีการเล่นไฮโล
กาแฟของหลวงพ่อ